สวัสดีค่ะมาอีกแล้ว <laughs> ตำตะแตงตำแตงตำแตงมันเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งก็จะตำเมื่อวานก็ตำแตงค่ะนะ กูดขึ้นปอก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 ไม่มี มะละกอไม่มีพาพยาก็ตำแตง มึงดูผักกาด กินกับผักกาดนะคะตำแตง นี่เมื่อวานยังเหลืออยู่หรอ ตำแตงใส่มะเขือเทศใส่ นะคะ วิวีไปตกปลามาจากไหนสันไปดูไปดูไปดูวันนี้ กว่าจะมาทำนะคะ วิธีล้างปลาดุกล้างด้วยแป้งข้าวเจ้าแล้วก็เกลือนะคะ เกลือนี้จะ เสร็จแล้วค่ะจะเอาเข้าย่างแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกตัวจะย่างอบ อบไปเรื่อยๆไงคะอบแล้วก็ เราอยากถ้าเราทานไม่หมดเราอยากแกงใส่ เราอยากแกง เราอยากทำเป็นป่นปลาเราอยากแกงก็จะอบไปเรื่อยๆนะคะ ได้หกตัว เดี๋ยวย่างก่อนมันถึงจะเหลืองน่าทาน fish special fish from <laughs> Thailand ปลาดุกปลาดุกคอยก็บ่จักซื้อปลาดุกซื้อไว้อย่าง นะคะเดี๋ยวจะตำแตง หิวมากเลยค่ะเพื่อนๆ สายแว้นสายแว้นสายโยกสายเต้น ก็ฟังอยู่นะคะน้อง เมื่อกี้ก็แวบไปหา ฟังอยู่มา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  ฟังทง <laughs> ฟังอะไรนะน้องมนตรีฟังทนทนฟังหรือยังไง อุ้ยน้องมนตรีก็ไปตกปลาเหมือนกันปรากฏปลาดุกหน้าตาเหมือนปลากดไหมปลากดแกงใส่หน่อไม้ส้มเนาะ ไปแล้วพี่ไม่มีหน่อไม้พี่ก็จะ ย่างให้มันเหลืองๆย่างให้เหลืองๆคอยดูเดี๋ยวย่างเสร็จจะเอาให้ดูตัวนี้เอาเข้าไปเลย วิวิล้างสะอาดเรียบร้อย นะคะโรยด้วยงานะคะซีอิ๊วขาวใส่เกลือนิดนึงย่างออกมาให้มันเหลืองๆ ใส่ ซีอิ๊ว หนึ่งช้อนชานะคะอย่าไปใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเป็นสีดำมันจะไม่เหลือง เทคนิคในการล้างปลาบอกไปแล้วนะคะ คุณ ที่บ้านมีแป้งสาลีแป้งข้าวโพดล้างปลา ไม่มีกลิ่นนะคะเกลือกับแป้งแค่นั้น ล้างให้สะอาดแล้วเนี่ยวิก็มาบั้งเสร็จแล้วนี่ บั้งบั้ง <laughs> บังบังแปลว่าอะไรอันนี้ บังบังบังนี่ไง กรีดกรีดให้มันซึมซับเข้าไปนะคะไปเลย เตาอบ วิจะอบก่อน อบความร้อนก่อนไปเลยไปอบก่อนแล้วก็วิวีก็จะ ออกมาก็จะอบ180โอ้ยปลาจ๋าไปนอนในห้องอบแล้ว อบเดี๋ยวตอนอบเสร็จจะบอกว่า จะเอามาให้ดูนะคะเพื่อนไปแล้วไปอบเสร็จแล้ว รอก่อนจะอบไปเรื่อยๆประมาณ1 ชั่วโมง 50 นาทีอบไปก่อน นะคะ อบปลาย่างปลาปลาย่างตำแตงเสียบเสียบเสียบเดี๋ยว กินกันอะไร โอ้ยเดี๋ยวหุงข้าวสักกระเป๋าหนึ่งดีไหม อันนี้ก็ยังเหลือ <laughs> พี่ดูดอันนี้ เมื่อวานนี้ก็กินแต่ลูกชิ้นนะชอบกินไปหมด <laughs> พี่ดูสนีว่ามีแต่เฮ็ดแต่กับข้าวบ่ได้กินผู้ใดกินผู้ใดกิน <laughs> อยู่คนเดียว กินจนอ้วน กินแล้วก็ไปออกกำลังกายแล้วก็ทำความสะอาดบ้าน เดือนสองเดือนขายบ้านได้ก็กลับไทยแล้วค่ะ bye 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 สวิส Ich gehe nach Thailand. Ich gehe nach Thailand. Where you come from ว่าซั่น Come from อีสาน <laughs> ไปจวดๆเดี๋ยวจะตำ รอก่อนรอปลาก่อนเราจะตำ อุ้ยพริกกระเทียม พริกก็จากสวนวีวีโอ้ยคือเป็นแต่เผ็ดแท้คือใส่หลายแท้ หรือว่าจะเอาออกก่อนเดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวรอปลาเอาพริกออกก่อนมันเยอะไปมันเยอะไปค่ะมันเยอะไปจะตำแตงนิดหนึ่ง แล้วก็จะเอาปลาย่างร้อนๆมาจุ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  จุ่มจิ้มเอามาจิ้มกับตำแตงวีวีนี่แหละตำใส่มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศใส่มะนาว ใส่น้ำปลาบางคนไม่ชอบปลาร้านะน้ำปลาร้าที่เมืองนอกก็เป็นขวด น้ำซื้อมาทุกยี่ห้อเลยน้ำ <laughs> พี่ใหม่พี่ลมพ่อนะ <laughs> พี่น้องเอเชียว่า พกไปไหนก็พกไปด้วย พกน้ำปลาร้าไปด้วยนะคะส้มตำตำแตง น้ำปลาร้าชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้ ปอกปอก <laughs> ตำ กลับแล้วค่ะเมื่อวานผึ ต้นไม้ดอกไม้ใครอยากได้เขาขนไปหมดแล้วเมื่อวานตั้งสี่สามกระถาง ไป โอ้ยคือหอมแท้ เดี๋ยวรอปลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปตำแตงรอนะคะเพื่อน ใครหิวยกมือขึ้น ตำแตงมันกับโพดโพกโม่บักแตง ตำแตงกับ ย่างปลาดุกอุ้ย